ชาวบ้านกุดกวงหมู่ที่ 4 ท่าแสงจันทร์หมู่ 11 ตำบลวังสามัคคี อำเภอโพนทอง ร้องเรียนโครงการสถานีและคลองสูบน้ำด้วยไฟฟ้าบ้านกุดกวงวังยาว ตำบลวังสามัคคี อำเภอโพนทอง จังหวัดร้อยเอ็ด ที่ถูกปล่อยทิ้งร้างไม่ใช้ประโยชน์มากว่า 20 ปี โดยให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาสานต่อโครงการ เพื่อให้ชาวบ้านได้ใช้ประโยชน์ นายถนอมพันธ์สว่างอดีตผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ 4 บ้านกุดกวง บอกว่าโครงการสถานีสูบน้ำด้วยไฟฟ้าบ้านกุดกวงวังยาว เป็นความต้องการของประชาชนในพื้นที่ จึงร่วมใจการบริจาคที่ดินให้กับโครงการชลประทาน ระบบท่อส่งน้ำจากลำน้ำยัง ผ่านคลองคอนกรีตสู่ไร่นาพื้นที่การเกษตรของชาวบ้านตำบลวังสามัคคี ความยาวประมาณ 3 กิโลเมตร เมื่อปี 2538 และจนมาถึงวันนี้กว่า 20 ปี ประชาชนยังไม่ได้ใช้ประโยชน์ จึงวอนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาดำเนินการสานต่อโครงการดังกล่าว หรือให้รื้อคลองส่งน้ำทิ้ง เพราะชาวบ้านที่บริจาคที่ดินคนละประมาณ 2-4 ไร่จำนวน 3 หมู่บ้าน จะได้นำที่ดินที่บริจาคนำกลับไปใช้ประโยชน์ในการปลูกข้าวหรือทำไร่ทำสวน
ไทบ้านอยากได้น้ำเข้านาเจ้าของ แต่ละปีมามันก็แห้งแล้งเฮ็ดนาก็บ่ได้ผลก็เลย ทางการนี่ว่าทางชลประทานว่า สิเฮ็ดน้ำ เฮ็ดคลองส่งน้ำให้ เกษตรกรได้ใช้น้ำเลยบริจาคที่หาลังเทียกะเจ้านั่นก็มีทีเจ้านี่ก็มีทีแบ่งคนละ